ฮัลโหลโยโย่ อะไรของคนเลยนี่ คือทุกๆคนครับผมงงมากเลยนะครับสรุปถ่ายทำกันเสร็จแล้วหรือเพิ่งเริ่มถ่าย นะครับเห็นบางเพจนะครับบอกว่าเก็บฟุตไปแล้ว1 ปี นะครับการทำงานกับซูคิมสนุกมากเลยพวกเราได้ไปเที่ยวรอบโลกด้วยกัน <coughs> โอ้ย <laughs> นะครับน้องเหมือนจะยังตื่นเต้นนะครับกับคนที่มี private jet เป็นของตัวเอง <laughs> มันจะมีที่ไหนบ้างเลยครับในประเทศที่พัฒนาแล้วกับประเทศที่กำลังพัฒนานะครับที่น้องยังไม่เคยไปเนี่ย นะครับมันมีอยู่ที่นึงนะครับที่น้องยังไม่เคยไปครับน้องเต้า นะครับน้องสนใจจะโดดร่มใช่ไหม ไปเลยครับน้องไปกับพี่ไปโพชิงกิด้วยกัน <laughs> ทุกคนครับที่ผมมาทำคลิปนะครับเพราะนี่เลยครับมันเป็นในสิ่งที่ผมต้องการทุกคนใช่ครับที่ผมเคยบอกกับทุกคนนะครับว่าเรื่องราวของเธอนะครับมันสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนได้ และมันเหมาะสมมากเลยนะครับที่จะถ่ายทอดออกมาเป็นเรื่องราวไม่ว่าจะเป็นทางบทเพลงนะครับแต่ถ้าเกิดมีการทำเป็นภาพยนตร์สารคดีก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยครับทุกคน นะครับเพราะในงานหนังสารคดีแบบนี้นะครับมันสามารถที่ทำให้เธอต่อยอดไปในงานอย่างอื่นได้ นะครับแต่ตอนนี้นะครับผมแค่สงสัยนะครับว่าเมนหลักของเรื่องราวของน้องเนี่ย พวกเขาจะไปโฟกัสกับเรื่องราวของน้องในช่วงไหน นะครับคือผมจะเสียดายมากๆเลยนะครับถ้าเกิดผู้กำกับนะครับจะให้น้ำหนักทางด้านอื่นมากกว่าช่วงที่น้องกำลังไล่ล่าความฝัน นะครับอย่างเช่นนะครับตอนน้องเดินสายแข่งทีมวีซ่าครัวครับหรือตอนน้องนะครับไปเป็นเด็กฝึกที่ YG นะครับคือผมจะชอบมากๆเลยนะครับถ้าเกิดท่านผู้กำกับนะครับจะเล่าปูเรื่องราวในส่วนสำคัญส่วนนี้ให้เราได้เห็นภาพ นะครับทั้งปัญหาอุปสรรคต่างๆนะครับที่น้องต้องเจอนะครับในครั้งแรกๆนะครับที่น้องได้ไปอาศัยที่ประเทศเกาหลีที่นั่น นะครับและแน่นอนครับทุกท่านนะครับในตอนนั้นนะครับเธอยังพูดภาษาเกาหลีไม่ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับการถ่ายทอดเรื่องราวของเด็กผู้หญิงอายุ14 หนึ่งคนนะครับที่ต้องใช้ภาษามือในการสั่งกับข้าวอ่ะทุกคนนะครับบลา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  <laughs> ขอโทษ ใช่ครับตอนนั้นนะครับน้องพูดภาษาเกาหลีไม่ได้นะครับแถมกับข้าวนะครับรสชาติก็คงจะไม่อร่อยเหาะเหมือนบ้านเราหรอกครับ ก็นี่เลยครับนะในสิ่งที่น้องต้องเอาตัวรอดนะครับในสถานที่ที่แตกต่างจากบ้านเกิด นะครับการต้องรับความกดดันนะครับจากการฝึกการเทรนนะครับจนเกิดในอาการโรค homesick นะครับน้องเต้า พี่หวังว่านะครับว่าแท็บเล็ตเครื่องนั้นนะครับน้องคงจะไม่ทิ้งไปไหนนะครับ เพราะพี่คิดว่านะครับแฟนๆของน้องนะครับคงอยากจะเห็นคราบน้ำตาของน้องนะครับที่ละเลงติดเป็นคราบบนหน้าจอเอามากๆเลยนะครับ นะฮะน้องเต้า นะครับคือผมเข้าใจเลยนะครับอาการเบื่ออาการเหนื่อยคิดถึงบ้านนะครับแต่น้องก็ผ่านมันมาได้นะครับด้วยแรงกระตุ้นจากพ่อแม่ นะครับนี่เลยครับทุกคนนะครับคนข้างกายนะครับแรงผลักดันพลังบวกนะครับมันสำคัญขนาดไหนกับคนที่กำลังจะยิ่งใหญ่ในอนาคต นะครับในขณะที่ตอนนี้นะครับเธอมี private jet นะครับแต่ในสมัยก่อนนะครับเธอต้องนั่งรถเมล์นะครับเพื่อกลับบ้านเพื่อไปเยี่ยมคุณตาครับ นะฮะและใช่ครับมันเป็นภาพที่ทำให้ผมรู้สึกได้เลยนะครับว่าน้องโคตรลุยนะครับน้องเขานะครับโคตรจะรักครอบครัวมากมายถึงขนาดไหนนะครับที่ไม่ได้สนภาพลักษณ์อะไรนะครับแล้วเดินทางไปในแบบรถเมล์นะครับนั่งหลังขดหลังแข็งเพื่อกลับบ้านไปที่บุรีรัมย์ นะครับมันเป็นภาพที่ทำให้ผมรู้สึกได้เลยนะครับว่า น้องไม่ใช่ลูกคุณหนูครับทุกคน นะครับใช่ครับทุกคนนะครับประสบการณ์ของทุกคนนะครับก็เคยนั่งรถบัสข้ามจังหวัดกันแล้วใช่ไหมครับ ผมบอกกันตรงๆเลยนะครับว่าถ้าคุณอยากจะงีบถ้าคุณอยากจะนอนนะครับ มันเป็นอะไรที่โคตรจะลำบากเลยนะครับทุกคน <laughs> โงกไปก็โงกมานะครับกึ่งหลับกึ่งตื่นนอนก็ทรมานนะครับจะกินน้ำจะกินอะไรนะครับก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะเรานะครับก็ไม่รู้นะครับว่าเขาจะแวะจอดพักที่จุดไหน นะครับแล้วคิดดูสิครับแรปเปอร์หน้าม้าที่มีการแรปแบบสุดโหดนะฮะที่ต้องมานั่งต้าวต้าอยู่ในรถบัสเลยครับ <laughs> นี่เลยครับความน่ารักแบบนี้นะครับที่มันทั้งสร้างอารมณ์ร่วมนะครับทั้งสร้างความประทับใจให้กับผู้คนได้มากเลยนะครับกับเรื่องราวแบบนี้ นะครับทุกคน นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับถ้าเกิดเรานะครับได้เห็นตัวตนที่แท้จริงของน้องหลังกล้องนะครับ เล่าถึงพื้นหลังนะครับอุปสรรคอารมณ์ดราม่าเรื่องราวหนักๆที่น้องได้เจอมานะครับทุกคน คือผมอยากเห็นเลยครับนะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่ประกอบร่างกายมาเป็น lisa blackpink นะครับ มันต้องผ่านอะไรมาบ้าง นะครับเน้นคำนี้เลยนะครับท่านผู้กำกับนะครับกับคำว่ากว่าที่น้องจะยืนมาถึงจุดนี้ได้ น้องต้องผ่านอะไรมาบ้าง นะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมหวังว่านะครับผมจะได้ดูสารคดีชีวิตน้องนะครับที่ถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆได้รอบด้านนะครับ เพราะการทำชีวประวัติแบบนี้นะครับเขาไม่ได้ทำกันบ่อยๆนะครับนะเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดมีโอกาสในการทำแล้วขอให้ผู้กำกับเต็มที่นะครับ นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในช่วงน้องกำลังจะเป็นเด็กนะครับยันไปถึงตอนน้องเป็นเด็กฝึก นะครับทุกๆคนก็คงจะสงสัยใช่ไหมครับว่าทำไมผมถึงอยากให้คุณคิมเขาเน้นในช่วงเวลานี้ นะครับใช่ครับเหตุผลสำหรับผมนะครับที่อยากให้คุณคิมเน้นหนักๆในช่วงนี้ก็เพราะว่า คำว่าเด็กมันเซนซิทีฟสำหรับทุกๆคนใช่ไหมครับ นะฮะมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ทุกคนนะครับที่เราจะเอ็นดูเด็ก โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับถ้าเกิดเด็กคนนั้นกำลังพยายามทำอะไรนะครับที่ยากลำบาก นะครับใช่ครับมันเป็นจิตวิทยานะครับที่ทำให้เราต้องรู้สึกว่าเราต้องการเอาใจช่วยใช่ไหมล่ะครับ นะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในสังคมอเมริกันนะครับคำว่าเด็กนะฮะ มันเป็นอะไรนะครับที่โคตรจะเซนซิทีฟเอามากๆเลยนะครับ นะแล้วถ้าเกิดสังคมอเมริกันนะครับได้เสพเรื่องราวของน้องนะครับในการสู้ชีวิตในวัยเด็กของน้องแบบนี้ ผมคิดว่านะครับมันน่าจะเป็นเรื่องราวที่น่าประทับใจเอามากๆเลยนะครับกับเด็กคนหนึ่งนะครับที่จะเดินตามฝัน นะครับ คือทุกๆคนครับสู้ไม่สู้ก็คิดดูแล้วกันนะครับน้องเอาอนาคตของตัวเองไปเสี่ยงในการเป็นเด็กฝึกเป็นปีๆเลยนะครับ นะเพื่อในสักวันนะครับสุดท้ายแล้วอาจจะโดนบริษัทเพลงนะครับปฏิเสธก็ได้ใครจะไปรู้ นะครับ คือมันไม่มีอะไรที่แน่นอนเลยครับ นะนี่เลยครับคือการเดิมพันของเด็กผู้หญิงตาแป๋วๆแก้มปูดๆหนึ่งคนครับทุกคน นะครับแล้วถ้าขยี้กันดีๆนะครับกับเรื่องราวแบบนี้นะครับทุกคนครับนะครับถ้าเกิดมีซีนน้องต้าวในวัย 14 ขวบนะครับโดนกดดันจากการ training นะครับจนนั่งกอดเข่าร้องไห้ขี้มูกโป่งแบบนี้นะครับ มันคงจะทำให้คนดูนะครับต้องรู้สึกสะเทือนใจแน่นอนครับทุกคน นะครับแล้วมันจะสามารถนะครับบิวอารมณ์ให้คนดูนะครับไปถึงจุดที่ต้องอาจจะต้องเสียน้ำตาได้ นะครับแล้วมันจะทำให้เรื่องราวของน้องนะครับมันจะประทับเข้าไปในใจนะครับเป็นทั้งแรงบันดาลใจให้ผู้คนที่อยากจะมีความกล้านะครับที่จะก้าวขาไปเพื่อทำในสิ่งที่ตัวเองรัก นะครับและที่สำคัญนะครับเรื่องราวของน้องนะครับมันจะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับพ่อแม่เด็กหลายๆคนนะครับที่จะกล้าสนับสนุนนะครับในสิ่งที่ลูกของตัวเองอยากจะทำ นะครับคือทุกๆคนครับการที่ป๊อกแป๊กจะกลายมาเป็นลิซ่านะครับมันไม่ใช่แค่ความกล้าของน้องอย่างเดียวแล้วนะครับที่ต้องการจะไปเผชิญโลก นะครับแต่มันต้องรวมถึงความกล้าของพ่อแม่ด้วยนะครับที่ต้องกล้านะครับให้ลูกออกไปจากอกนะครับกล้าส่งเสียกล้าลงทุนนะครับเพื่อให้น้องนะครับมีความพร้อมที่จะไปไล่ล่าความฝัน นะครับสิ่งเหล่านี้นะครับมันเป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยนะครับสำหรับผู้ปกครองนะครับทุกๆคนนะครับสำหรับผู้ปกครองบางครอบครัวนะครับในสมัยก่อนนะครับ แค่เด็กคนหนึ่งนะครับที่ชอบวาดรูปนะครับก็โดนไล่ให้ไปอ่านหนังสือแล้วนะครับนะฮะเข้าใจนะครับว่าผู้ปกครองนะครับเขาหวังดีนะครับแต่การให้เด็กค้นหาตัวตนหาความชอบตั้งแต่เนิ่นๆนะครับแล้วสนับสนุนนะครับในสิ่งที่เขารักจริงๆนะครับมันจะทำให้ลูกของคุณนะครับมีความสุขในสิ่งที่ทำมากกว่า นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ พ่อแม่ของน้องต้าวนะครับเป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะครับทุกๆคนครับ และผมหวังว่านะครับว่าสารคดีของน้องนะครับจะมีการนำเสนอในเรื่องนี้ด้วยนะครับคือทุกๆคนครับผมไม่รู้จริงๆนะครับว่าสารคดีเรื่องนี้นะครับมันจะตีแผ่ความจริงได้รอบด้านถึงขนาดไหนมันจะนำเสนอในช่วงเหตุการณ์ที่น้องเดบิวต์แล้วหรือไม่ นะครับแต่ขอเดาเลยนะครับว่าในช่วงเวลาที่น้องต้าวโดนคุกคามข่มขู่ขู่ฆ่าโดนเหยียดเชื้อชาติสีผิวและหน้าตาการโดนเลือกปฏิบัตินะครับสารคดีเรื่องนี้นะครับอาจจะไม่ได้นำเสนอ นะครับให้เชื่อผมเถอะ ถึงแม้จะเป็นในสิ่งที่แฟนคลับทุกคนอยากเห็นนะครับเมื่อน้องต้องเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้นะครับ ผมอยากรู้จริงๆนะครับว่าน้องจะมี reaction ต่อสถานการณ์นี้ยังไง นะครับคือผมอยากรู้ครับทุกคนในฐานะนะครับที่ผมนะครับเป็นห่วงในสภาพจิตใจของน้องมาโดยตลอดนะครับ นะทุกคนผมกลัวน้องเครียดครับทุกคนกลัวโรคซึมเศร้าจะถามหาน้อง นะครับผมอยากรู้จริงๆนะครับว่าน้องเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้นะครับ reaction หน้าตาของน้องจะเป็นยังไง นะครับน้องจะจัดการกับอารมณ์ตัวเองแบบไหน นะครับน้องเต้าเล่าให้พี่ฟังหน่อยได้ไหมครับ นะครับผมคิดว่านะครับถ้าเกิดคุณคิมกับน้องเต้านะครับได้เพิ่มเรื่องราวความดราม่าแบบนี้ได้นะครับ สารคดีของคุณคิมนะครับจะดูเรียว ดูน่าติดตามเพิ่มขึ้นอีกเยอะเลยนะครับ นะกับดราม่านะครับที่ทำให้ทุกคนนะครับต้องเอาใจช่วยน้อง นะครับแต่ถึงส่วนนี้นะครับอาจจะไม่ได้เล่านะครับแต่ผมหวังว่านะครับสารคดีชีวิตน้องนะครับมันจะประสบความสำเร็จได้ถึงขั้นนั้น นะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับทุกคน นะครับที่ผมต้องหวังกับการทำสารคดีนะครับถ้าเกิดมันประสบความสำเร็จแล้วนะครับ สิ่งที่ผมหวังนะครับสิ่งที่ผมอยากจะนำเสนอน้องอีกอย่างนั่นก็คือ การทำซิงเกิลเพลงเพื่อประกอบสารคดีครับทุกคน นะครับในโอกาสแบบนี้นะครับมันก็ดูน่าสนใจใช่ไหมครับน้องเต้า นะครับเพื่อบวกการประกอบเรื่องราวกับสารคดีนะครับเพื่อตีบวกความน่าดึงดูดในเรื่องราวต่างๆของน้องให้น่าติดตามมากยิ่งขึ้น นะครับและผมเชื่อนะครับว่าถ้าเกิดสารคดีกับเพลงมันไปด้วยกันได้บิ้วอารมณ์คนได้นะครับ ผมเชื่อนะครับว่าเพลงนี้นะครับมันจะสามารถเข้าชิงในรางวัลที่มีสเกลขนาดใหญ่ได้เลยนะครับ นะถ้าเกิดสารคดีกับเพลงนะครับมันสามารถสร้างไวรัลทางสังคมได้เรียกน้ำตาคนได้นะครับทำให้คนครึ่งโลกนะครับซึ้งใจในเรื่องราวของน้องได้ นะครับรางวัลกับความสำเร็จในระดับเดียวกันกับออสการ์ในสาขาภาพยนตร์อย่างแกรมมี่อวอร์ด นะครับมันคงไม่ใช่เรื่องไกลตัวหรอกครับ นะพี่หวังว่าน้องคงจะเห็นด้วยกับพี่ในเรื่องนี้นะครับน้องเต้า นะครับเพราะผมอยากให้น้องนะครับได้ไปยืนบนโพเดียมนะครับแล้วได้ไปรับรางวัลบนเวทีนั้น นะครับในฐานะ artist นะครับที่สร้างแรงบันดาลใจนะครับกับเสียงใสๆปนห้าวของเธอในฐานะศิลปิน นะครับเพราะฉะนั้นนะครับก่อนจะไปถึงขั้นนั้นนะครับในระหว่างช่วง post production นะครับน้องและคุณคิมจะถ่ายทอดเรื่องราวนะครับของน้องเต้าในช่วงวัยเด็กนะครับได้ออกมาได้ดีถึงขนาดไหน นะครับเราก็ต้องดูกันต่อไปนะครับ นะถ้าเกิดสารคดีนะครับมันประสบความสำเร็จนะครับแล้วถ้าเกิดซิงเกิลเพลงที่ทำมาประกอบนะครับถ้าเกิดน้องทำมันมาได้อย่างกินใจ นะครับสร้างไฟสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนได้ ผมเชื่อว่านะครับไม่ใช่แค่ความประสบความสำเร็จในเรื่องของงานเพลงแล้วนะครับที่เพลงนี้นะครับมันจะเป็นผลงานที่ mass นะครับสำหรับคนทุกกลุ่ม นะครับเพราะเพลงและสารคดีแบบนี้นะครับมันจะช่วยทำให้ภาพจำของน้องดูมีคุณค่ามากยิ่งขึ้น นะครับทุกคนนะครับคนที่ปิดใจกับน้องนะครับคนที่ไม่ได้ติดตามน้องเขาอาจจะเปิดใจให้น้องก็ได้นะครับถ้าเกิดเพลงกับสารคดีมันทำออกมาดี นะครับน้องเต้า กับคุณคิม กระสุนเม็ดนี้นะครับเป็นกระสุนที่สำคัญมากเลยนะครับที่น้องจะต้องเล็งมันให้ดีๆนะครับ ส่วน part อื่นๆในสารคดีนะครับผมก็ไม่ได้เป็นห่วงอะไรมากมายหรอกครับเพราะมันเป็นช่วงที่เธอนะครับได้รับผลตอบรับที่ดีไปแล้ว นะครับจากการที่น้องนะครับได้ทุ่มเทมันตั้งแต่อดีตนะครับไม่ว่าเธอจะประสบความสำเร็จในงานเพลงนะครับโอกาสต่างๆที่หลั่งไหลเข้ามาหานะครับนอกจากความพยายามในแบบเต็มที่ที่สุดในแบบของน้องแล้วนะครับที่น้องได้รับโอกาสดีๆแบบนี้นะครับแฟนๆยัง support เธอแบบนี้มันก็มาจากอานิสงส์จากผลงานเก่าๆของเธอนั่นแหละครับ ที่ผลงานมันเตะตามวลมหาชาวประชาโลก นะฮะก็อย่างที่เห็นนะครับโดนกันซีนแค่ไหนจะการเมืองกับคนต่างชาติยังไงนะครับถ้าเกิดความสามารถมันโดดเด่นนะครับน้องเขาก็ฉายแสงมันด้วยตัวเองนั่นแหละครับ นะฮะและนี่เลยครับในสิ่งที่ผมชื่นชอบในตัวน้องอีกอย่างนะครับนั่นก็คือถ้าเกิดน้องอยากจะได้อะไรอยากจะเป็นอะไรนะครับต่อให้มีอุปสรรคมากมายมาขัดขวางน้องถึงขนาดไหน น้องก็คว้ามันมาได้จากความอดทนความสามารถ ในสิ่งที่น้องได้มานะครับมันไม่ได้มาจากการที่น้องเป็นอภิสิทธิ์ชนนะครับนามสกุลน้องไม่ได้ใหญ่โต นะครับในการที่น้องนะครับต้องการปีนขึ้นไปบนยอดเขานะครับ น้องใช้สองมือสองขาในการปีนขึ้นไปนะครับ นะฮะน้องไม่ได้นั่งไขว่ห้างแล้วขึ้นเขาบนกระเช้าไฟฟ้านะครับทุกคน นะครับมันคือสิ่งที่ผมเห็นในตัวน้องครับและทุกๆท่านก็น่าจะรู้ใช่ไหมครับว่าผมเป็นคนที่จะไม่อวยใครง่ายๆนะครับถ้าเกิดคนคนนั้นเขาไม่ดีจริงๆนะครับแล้วถ้าเกิดผมรักผมหวังดีกับใครแล้วนะครับ ผมจะพูดกับเขาตรงๆครับ ในแบบที่ต้องบอกเขาเตือนเขาในแบบที่เขาต้องรู้สึกดีมีพลังบวกด้วยนะครับ นะฮะทุกๆคนก็คงจะเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าการทำคลิป lisa blackpink สำหรับผมนะครับ มันไม่ได้สร้างรายได้อะไรหรอกนะครับทุกคนเพราะผมทำมันด้วยใจนะครับ นะทำคลิปไปนะครับก็พูดกันตรงๆนะครับไม่ได้อวยอะไรที่เกินจริง เหตุผลเลยครับ เพราะผมไม่อยากให้น้องเสพติดคำสรรเสริญเยินยอนะครับจนรับความจริงในแบบรอบด้านไม่ได้ นะครับการสื่อสารกับน้องแบบตรงไปตรงมานะครับแบบที่ให้น้องนะครับก็ลองเก็บเอาไปคิดดูนี่เลยครับ ผมคิดว่ามันเป็นผลดีที่สุดสำหรับน้องแล้วนะครับ นะเพราะฉะนั้นน้องเต้าครับ พี่ขอพูดตรงๆกับน้องสักเรื่องเถอะครับ นะเรามาเปิดใจคุยกันเลยดีกว่า นะครับว่าตอนนี้นะครับน้องเต้า น้องกำลังติดเงินพี่อยู่1,300นั่นเนาะ <laughs> เอาดีครับทุกคนนะครับผมเป็นเจ้าหนี้ซุปเปอร์สตาร์ระดับโลกในฮัลโหล นะครับ <laughs> ถ้าเกิดการ์ตูนน้องจะไม่มาให้พี่ได้อ่านจริงๆนะครับน้องเต้าเปลี่ยนจากการ์ตูนมาเป็นเบียร์สักลังก็ได้นะน้อง <laughs> คนตีนน้องอีกแล้ว นะครับสงสัยผมอยากจะโดนบวกนะครับอาการเหมือนคนเข็ดหลังอยากจะโดนน้องนวดนะครับ <laughs> พอผมเห็นซีนนี้แล้วนะครับใน MV นะครับที่น้องได้ไป feat กับ Maroon 5นะครับในเพลง Priceless นะครับ หรือภาษาไทยที่เรียกชื่อว่านะครับเพลงเต้าหน้ามนกับคนยากนอน <laughs> ถ้าได้นอนนะครับก็คงจะนอนสลบทั้งวันเลยครับนะนอนในขาชาเลยนะครับถ้าโดนกระทืบแบบนี้นะครับน่วม <laughs> เอาละครับทุกคนนะครับผมขอฝากน้องเต้าเอาไปคิดกันแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดน้องซื้อไอเดียนี้นะครับกับซิงเกิลเพลงนะครับที่เอาไว้ประกอบสารคดีแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดน้องทำได้นะครับ พี่ก็ขอเน้นเลยแล้วกันนะครับขอให้น้องทำผลงานเพลงนี้ออกมาให้ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เลยนะครับ นะฮะพี่อยากให้เพลงนี้นะครับถ้าเกิดมันไปประกอบกับสารคดีนะครับพี่หวังว่ามันจะเป็นกระแสเป็นไวรัลนะครับเรื่องราวของน้องนะครับมันดีอยู่แล้วครับ แต่ถ้าเกิดนะครับน้องสามารถบิ้วให้คนทั้งครึ่งโลกนะครับสามารถร้องไห้กับเรื่องราวของน้องได้เนี่ย พี่ถือว่านะครับน้องประสบความสำเร็จในการเป็นศิลปินในการแต่งเพลงแล้วนะครับ นะฮะแต่ถ้าเกิดน้องมีแผนอื่นนะครับหรือน้องคิดว่านะครับมีสารคดีอย่างเดียวก็ดีอยู่แล้ว นะครับพี่ก็ไม่ว่ากันครับน้องเต้า นะครับพี่ก็แค่จำไว้ นะครับและพี่ก็ทวงเงินกับน้องทุกคลิปแค่นั้นแหละ <laughs> ล้อเล่นนะน้อง พี่รักน้องนะครับ นะโอเคนะครับทุกคนนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ทุกท่านก็เหมือนเดิมเลยครับนะถ้าเกิดท่านใดนะครับที่ชื่นชอบในความสามารถของน้องนะครับทั้งในเรื่องของการแรปการเต้นนะครับก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับการติดตามน้องทั้ง2ช่องทางนะครับทุกท่านทั้งในทาง YouTube Lily Film Official ของเธอนะครับทุกท่านและในทาง IG ด้วยนะครับทุกท่านไปร่วมให้กำลังใจและสนับสนุนน้องด้วยกันนะครับนะฮะส่วนวันนี้นะครับผมขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับทุกท่านแล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับทุกท่านสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม